สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาไปเที่ยวบ้านหลานสาวนะคะ ไปกันเลย วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ 21 องศานะคะ 21 องศา ร้อนมาก ร้อนตับแตก แวะไปดูก่อนนะคะว่า เขาทำอะไรกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ สามีเอารถ แต่นั่นมาไว้ที่ไหนทุกคน แวะดูนะคะ ดูบรรยากาศ พาไปเที่ยวกันนะคะพาไปเที่ยวกัน ไปกันเลยนะคะ ดูบรรยากาศข้างทางยังเขียวนะคะยังเขียวอยู่เขียวมากเลยนะ ร้อนมากเลย 22 องศาแล้วนะคะตอนนี้โอ้ร้อนมาก ดูก่อนว่าสามีกับลูกตรงนี้ไหม อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่นะคะ ขวามือก็จะเป็นสระปลานะคะเมื่อกี้นะคะสระปลา ขับเลยไปเลยนะ ว่าจะขับรถช้าๆไปหน่อยนะคะขับรถช้าๆ ชมวิวข้างทางนะคะ ถ้าอยู่บ้านเรา ก็ล้างรถแล้วนะอยู่ที่ก็ล้างได้นะแต่ขี้เกียจเข้าไปล้างรถนะ <laughs> เกียจนะ ล้างเองที่บ้านดีกว่านะ ร้อนตับแตกโอ้ย22 องศานี่ร้อนมาก เปิดแอร์ก็โอ้โหแพ้แอร์นะ ค่อยขับนะคะ นี่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเป็นหมู่บ้านที่ อาอยู่นะคะอาอยู่น้องชาย น้องสาวของพ่อปู่นะคะ พ่อสามี โอ้ รถสวนทางกันนะคะ บ้านที่นี่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านสวยนะคะ ไม่เหมือนหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเก่ามากเก่าแก่ดึกดำบรรพ์เลยนะบ้านก็เก่าเก่า <laughs> แต่ตอนนี้ก็มีคนเขาเริ่มมาปลูกบ้านกันเยอะแล้วนะ บ้านกันเยอะ บ้านเราก็เป็นบ้านเก่านะคะดึกดำบรรพ์รุ่นสมัยรุ่นทวดเลยนะรุ่นทวดสมัยตั้งแต่ทวดอยู่แล้วนะ เก่าแล้วนะคะ แต่ก็อยู่ได้นะอยู่ได้ ไม่ได้เช่านะไม่ได้เช่าก็สบายนะ ชอบที่เยอรมันเขากฎจราจรเขาดีมากนะคะดีมากไม่เหมือนที่ประเทศไทยเราเลยนะ ชวนลูกชายมาด้วยลูกชายก็ไม่มานะคะลูกชายบอกโอ้ขี้เกียจมากนะคะขี้เกียจมา อู้ มันสั่นมันสั่น เห็นจะให้เห็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้หน้าบ้านคนอื่นนะคะนี่สวยมาก ค่อยๆขับนะค่อยๆขับ ไม่ใช่นะขวามือนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านอานะบ้านอา แล้วก็ซ้ายมีตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนไทยนะแต่ตอนนี้หายสับสูญไปไหนก็ไม่รู้ละไม่ได้ติดต่อมานะ เขาไปทำงานที่อื่นนะทำงานที่อื่นก็เลยไม่เห็นมาเลยไม่เห็นโทรมาเลยนะเงียบไปเลย สงสัยไม่ได้ไอ้นั่นกันละ ติดต่อกันไม่ได้แล้วนะคะ หายไปเลย เขียวขจีหมดเลยนะคะเขียวมากเขียวมากเลย ข้างทางก็จะเป็นรับนะคะ เป็น ที่เขาทำมาทำเป็นน้ำมันนะคะน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชน้ำมันเหมือนคล้ายๆไม่ใช่น้ำมันพืชน้ำมันมะกอกนะน้ำมันมะกอก จะเป็นแบบ เลี่ยนๆนะคะไม่ค่อยชอบกิน แต่ต้นเขาอะต้นครับ เอามาทำเป็นเอามาแกงก็ได้นะคะรสชาติจะเหมือนกับผักกาดกวางตุ้งเลยนะอร่อยมาก หวานนะคะหวาน หลานสาวบอกจะย่างเนื้อแล้วก็ส้มตำนะอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ <laughs> กินกันสองคนละอาร้าน นี่ขับรถค่อยๆขับนะเนี่ย เพราะว่าตั้งกล้องนะ กลัวมันสั่น <laughs> สั่นจริงๆนะ สั่นสะเทือน สวยงามนะ เขียวขจี บ้านเรามีไหมแบบนี้เขียวๆแบบนี้ มีอยู่เป็นบางช่วงนะ มีอยู่เป็นบางช่วงนะ วันนี้วันอาทิตย์เงียบมากค่ะเงียบ ดูต้นไม้ดิ เลยมาแล้วนะ ถ้าเป็นรถบรรทุกนี่ก็ โอ้ รถสูงๆนะ เดี๋ยวจะพาเข้าในตัวเมืองที่หลานสาวอยู่นะคะ ตัวไม่ใช่ตัวเมืองตัวอะไรล่ะ ตัวหมู่บ้านหรือเปล่าจำไม่ได้ต้องพูดว่าตัวหมู่บ้าน ตรงนี้ก็ปั๊มน้ำมันนะคะปั๊มน้ำมัน2 ยูโรกว่านะคะโอ้ แพงมาก เดี๋ยวพาเข้าทางนี้นะคะ ไปละบ้านหลานสาวไปได้หลายทางนะหลายทาง ทางนี้นะ ค่อยขับ พาชมนะคะพาชม นี่เข้าใน จะบอกว่า หมู่บ้านก็หมู่บ้านใหญ่นะหมู่บ้านใหญ่ ขับรถมานะก็มีทุกอย่างเราก็มาซื้อของแถวนี้ด้วยนะที่หมู่บ้านที่เราอยู่ไม่มีนะ มีธนาคารมีไอดีลีเดอร์ร้านห้างเยอะแยะเลยนะขายเสื้อผ้าขายรองเท้านะ เราก็จะมาทางขวามือนะเดี๋ยวชี้ไอติมร้านไอติมนะคะ ดูดิตอนนี้มีคน มากินไอติมเยอะเลยนะร้านไอติมเปิดแล้ว นี่นะร้านไอติมอยู่ขวามือนะเมื่อกี้ นี่พาไปทางนี้นะคะพาไปทางนี้ นี่ก็ร้านพิซซ่านะคะขวามือ แล้วก็ จอดก่อนนะคะ ก็ไปเลยนะคะ ถ้า stop ต้องหยุด stop ด้วยนะคะถ้าไม่ stop ก็ถ้าเกิดว่าตำรวจมาอย่างน้อยให้3 วินาทีนะ stop อะ ถ้าไม่ใช่3 วินาที นับเลย1 2 3นะคะ ให้หยุดนะเพราะไปเรียนขับขี่มาแล้วนะ ที่นี่ถ้าใบขับขี่ถ้าคุณไม่ผ่านเขาไม่ให้ผ่านไม่ได้ใบขับขี่เด้อจะบอกให้นะคะที่ ประเทศเยอรมันนะคะไม่ใช่ว่าจะมาซื้อใบขับขี่นะ <laughs> โอ้นะคะตลก เดี๋ยวพามาทางนี้นะคะทางนี้ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ตรงซ้ายมือนี้ก็จะเป็น ลูกเรียนหนังสือนะคะโรงเรียนลูกนะ นี่ก็เวลามาหาหลานสาวก็ มารับลูกก็เลยมาหาร้านอะไรเงี้ยนะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะถึงบ้านหลานสาวแล้ว เลี้ยวเข้าซอยนะคะเข้าซอย อยู่บ้านนะคะ หลานเขยก็อยู่บ้านนะคะ เราก็จะเข้าหลังบ้านนะคะไม่เข้าหน้าบ้าน ถึงบ้านถึงแล้วนะคะ บ้านหลานสาวแล้ว เลี้ยวรถก่อนนะคะ รถมาบังแสงแดดก่อนนะคะ โอเคค่ะแค่นี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ